สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทุกๆคนอยู่กับช่อง MMSang ก่อนที่เราจะไปสนุกเพลิดเพลิน เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และตั้งแต่ตอนที่ สิบ เป็นต้นไป แอดเป็นคนแปลด้วยตัวเอง หากมีข้อผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันแอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อีกทั้งยังมี Super Thanks ที่สามารถสนับสนุนแอดได้โดยตรงด้วยนะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
คุณต้องมีกุญแจเขาวงกตเพื่อเข้าไปใช้
ดูเหมือนจะต้องใช้มันสินะ
แล้วมันมาจากไหนวะ
ฉันได้มันมาเป็นรางวัลจาก บี หกทับสี่
คุณมีโอกาสเข้าใช้งานอีกหกครั้ง
มันเล็กเกินไป ไม่เหมือนกับอันก่อนเลย เอาของของนายออกมาให้ดูหน่อย เจอพ่อค้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะงั้นถ้าต้องใช้โซแลกของก็อย่าเสียดาย
รับทราบ
เท่านี้ก็น่าจะพอแล้ว
ใช่ ฉันก็ซื้อของที่ต้องใช้ครบแล้วเหมือนกัน
ไหนๆตรงนี้ก็มีห้องพักฟื้น งั้นพักก่อนค่อยออกเดินต่อ
โอเค
แจ็คเก็ตหนังปีศาจ เสริมพลังแล้วสองครั้ง ความว่องไวในที่มืดเพิ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้อยข้อมืออสูรเงา เปิดใช้งาน skill ในเงามืด ในเงามืด skill ใช้งาน ห่อหุ้มทุกอย่างด้วยเงา เคลื่อนที่ผ่านเงาได้ กางเกงไฮดรา เพิ่มอัตราการฟื้นฟูและการรักษาสองเท่า
ยาเม็ดรักษา สี่ เม็ด น้ำยาฟื้นฟูเลือด สี่ ขวด แล้วก็ skill ติดตัวที่ซื้อจากพ่อค้าอีก สี่ อย่าง
แม่เหล็กวิญญาณ แม็กซ์ ดึงดูดโซในรัศมี สิบ เมตร skill ติดตัว พื้นฐาน เลเวล หนึ่ง เชี่ยวชาญทักษะที่เกี่ยวกับพื้น skill ติดตัว เชี่ยวชาญอาวุธ เลเวล สิบ ใช้อาวุธทุกชนิดได้อย่างชำนาญ skill ติดตัว หลับลึก แม็กซ์ ได้ผลการพักผ่อนเหมือนนอนจริง สี่ เท่าของเวลาที่นอน skill ติดตัว
แล้วก็เปลี่ยน skill สุดท้ายไปอีกหนึ่ง ใช้ soul ยี่สิบ ดวงเพื่อเปลี่ยน skill ในระดับเดียวกัน
skill เพลงดาบ เลเวล สิบ จะถูกเปลี่ยนเป็นเชี่ยวชาญอาวุธ เลเวล สิบ
รวมใช้ไป สี่ร้อย soul ตอนนี้เหลือ เจ็ดสิบเอ็ด นายเป็นยังไงบ้าง
ดีกว่าที่เคย ชอบอุปกรณ์ที่ซื้อรอบนี้ว่ะ รู้สึกว่าไอ้เหี้ยอะไรมาก็รับมือได้หมด
ถ้างั้นไปกันเลยไหม
กลิ่นเหี้ยอะไรเนี่ย
กลิ่นมันแปลก มันเหมือนกลิ่นที่กระตุ้นความรู้สึกบางอย่าง ยั่วอารมณ์ชะมัด
มีของใหม่มาอีกแล้วสินะ
ลักษณะสาธารณะ ความงาม สกิลสูงสุด เลเวล ห้าสิบ
พวกเขาทำอะไรกันวะ พันกันมั่วไปหมดเลย
ดูเหมือนทุกคนจะอยู่ในสภาพจิตไม่ปกติ
เหมือนหลุดเข้าย่านโลกียังไงอย่างนั้น
ไม่เคยเห็น monster แบบนี้มาก่อนเลย ภายนอกไม่น่าจะเน้นพลังโจมตี แต่ก็ไม่เห็นทางออกเลย นายเห็นไหม ถ้าจัดการมันได้ น่าจะมีประตูเปิดที่ไหนสักแห่ง
ไหนๆก็มากันแล้ว งั้นขอชิมสักหน่อยได้ไหม
ระวังตัวไว้
คนนี้ฉันชอบเป็นพิเศษเลยล่ะ
เอ่ออะไรนะ
แทบไม่เห็นว่าเข้ามาใกล้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ฉันรู้สึกได้แน่ๆจากกระดูกดาบ
ตอบสนองดีนี่นา แผลแค่นี้ฆ่าฉันไม่ได้หรอก
ควันอะไรออกมาจากริมฝีปากเธอ
กลิ่นหอมเหี้ยๆอะไรนี่อีก
ดาเวนถอยไป อย่าสูดควันนั้นเข้าไป
ไวพอตัวเหมือนกันนี่ ก่อนอื่น ฉันขออ่อนแรงพวกแกก่อนละกัน
ดาเวนไปทางซ้าย
โอเค
ไปซะ ลูกๆของฉัน มอบความรักให้พวกเขาเยอะๆ เหมือนที่แม่ให้พวกเธอ
เพื่อความรัก ดูจากสภาพแล้ว หมอนี่ไม่ปกติแน่นอน พุ่งเข้ามาโดยไม่คิดหน้าคิดหลังเลย โดนควบคุมแน่ๆ
เกือ
อะไรกัน แน่ใจว่าเขาตายแล้ว แต่กลับไม่มีโซหลุดออกมาเลย
อย่าเข้ามา ขอฉันได้สู้หน่อย ดีกว่านอนรอความตาย
งั้นฉันจะเล่นกับเธอเอง